สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมอยู่พื้นที่ อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ ก็มาส่งมอบรถตักให้น้องโอนะครับ เสี่ยฟาร์มไก่ไข่นะครับ ก็นำมา ตัก มูลไก่ นะครับ ที่เป็นมูลไก่ 100% ออกจากเตาอบแล้วเตาแช่แล้วก็ตักมาวางไว้ให้เย็นนะครับ ก็ ขอบคุณน้องโอมากนะครับ ที่เลือกรถตักของ XCMG รุ่น LW156FV มาใช้ในฟาร์มไก่นะครับ ท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมาหาผมนะครับ ที่เบอร์ 086-4914246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ เรามี รถตักตั้งแต่ รุ่นเล็กไปถึงรุ่นใหญ่นะครับ ใช้ในงานฟาร์มกิจกรรมแบบนี้หรือ ธุรกิจที่เป็นใหญ่ๆ โรงงานหรือธุรกิจใหญ่ๆ ก็ได้หมด มีตั้งแต่ 1 คิวจนถึง 7 คิวนะครับ ส่วนถ้าตักดินหินทรายก็มีตั้งแต่ 1 คิวจนถึง 5 คิวนะครับ ก็ แล้วแต่ไซส์รถนะครับ 1 คิวตัวนี้นะครับ LW156FV ตัวนี้นะครับ น้ำหนักรถอยู่ที่ 5.3 ตันถึง 5.4 ตันนะครับเมื่อกี้ 1 คิวยกสูงจากพื้น 3.75 เมตรนะครับ สามารถตักใส่ 10 ล้อรั้ว 4 เส้น 5 เส้นได้สบายนะครับ แต่ถ้ารั้วเกษตรอาจจะต้องมีหลุมหน่อยนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับ ฟาร์มงานฟาร์มนะครับ หรือ ร้านวัสดุก่อสร้างหรือกองสต็อกนะครับ ที่ใช้งานไม่นานนะครับ ใช้งานประมาณ 4 ชั่วโมงต้องพักนะครับ แต่สำหรับโรงงานใหญ่ๆ ผมแนะนำตัว 6 สูบเป็นต้นไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดสนใจสินค้าที่เป็นโลโก้ของ XCMG โทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ 086-4914246 คลิปนี้ขอบคุณน้องโอ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็ทีมงาน ขอบคุณพี่เจ๋งนะครับ รัฐภูมิที่ช่วยแนะนำ ก็ ผมเจน XCMG OCR Thailand ขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง สนใจโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ 086-4914246 คลิปนี้ขอบคุณครับผม